เอาล่ะสวัสดีทุกคนอันนี้ก่อนที่จะลงคลิปสงครามโลกนะทุกคนพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยอันนี้บริเวณบ้านของเรานะทุกคน นี่ อันนั้นคลิปที่แล้วนะ
ก็ย่าเมื่อวานก็ย่าก็กดยังไงติดตามยังไงการแจ้งเตือนยังไงทั้งหมดยังไงแล้วมันก็ขึ้นไงเวลาถ้าใส่อันนั้นก็ขึ้นนั่นไง
โอเคทุกคนเมื่อกี้คลิปเก่าที่เราลงไปคลิปที่แล้วนะ
ทำไมมันกดได้แค่ครั้งเดียวเหรอ
กดได้แค่ครั้งเดียว อ่ะทุกคนไปอันนี้ก็คือปืนที่เรารีวิวไปนะทุกคน นี่เราจะวางนี่ <laughs> ศึกนี้ค่ะหรือเราจะอธิบายให้ฟังนะทุกคน ก็คือในศึกตอนน่ะ ให้ชมบรรยากาศก่อนนะ ศึกเนี่ยก็คือถ้าเกิดไอ้ก๊อกน้ำตรงนู้นน่ะทุกคนเห็นเปล่าตรงนู้นอาจจะมองไม่เห็นเสาบังนะทุกคน มันหรือพาไปดูเค ทุกคนขอใส่รองเท้าก่อน
เมื่อกี้ป้าใสอัดคลิปน่ะได้ยินเสียงย่าไปด้วยอ่ะ
มาทุกคนหรือพาไปดูนะทุกคนบนสนามหญ้าเราก็จะอาจจะมีกิ้งกือไส้เดือนอะไรพวกนั้นนะ ทุกคนอาจจะอัดคลิปไม่สวยน่ะก๊อกน้ำตรงน่ะถ้าเกิดฉีดโดนใครคนนั้นก็จะแพ้นะทุกคนไป อาจจะมือสั่นเพราะว่าใช้โทรศัพท์ถ่ายแบบกากๆนะทุกคน ก็ต้องขออภัย เป็นอย่างยิ่งด้วยนะ นี่นะทุกคน ถัดไปก็คือถ้าเกิดปืนยิงเป้าไปตรงไหนได้ยินเสียงปืนก็คือเป้ายิงไปทางไหนก็ได้เราได้ยินเสียงปืนก็เท่ากับ แพ้ตายนะแล้วแต่ละฝ่ายจะมี ที่รักษาพยาบาลนะ ทุกคน ซึ่งศึกนี้ถ้าเกิดเราจะมีถุงน้ำให้คนละหนึ่งนะ ซึ่งแบบว่า ต้องดูไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเกิดถุงน้ำใครแตกเท่ากับแพ้ แต่ก็มีถุงพยาบาล รักษาให้คนละ infinity นะซึ่งศึกนี้ต้องแย่งชิงกันไกลอายานี่นะทุกคน เพื่อที่แบบว่า อะไรนะ เพื่อที่แบบว่าชนะนะทุกคนแบบว่าแทงถุงน้ำอ่ะ ซึ่งแต่ละคนจะมีปืนมีดาบมีมีดอะไรทั้งนั้นนะเราจะเล่นตรงหน้าบ้านแล้วก็ตรงสนามหญ้านะเพราะว่ามันเปียกน้ำอย่างแน่นอนอ่ะ ถึงแม้แต่ไม่ใช่สงกรานต์ก็เถอะนะอันนี้สนามหญ้าบ้านเราเองทุกคนเห็นเปล่ากว้างไหมอาจจะมีแต่ต้นไม้นะทุกคนอันนี้ปู่เรานะ ตอนนี้ปู่เรากำลังแบบว่าเด็ดต้นไม้มั้ง นะทุกคนอันนี้รถบ้านเราเอง ดูสูบคลิปนี้หลังสงครามโลกมั้ง รีวิวบ้านก่อน เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะ อาจจะพูดเร็วหน่อยก็ปรับให้มันช้า ลงก็ได้นะ 0.25 ก็ได้นะ ความ เร็วอะเนี่ยนี้รถบ้านแล้วนะจะมารีวิวบ้านก่อน นี่ประตูรั้วบ้านแล้วนะทุกคน เห็นไหมอันนี้ก็สนามหญ้าที่รีวิวไปเมื่อกี้ ก็จะกว้างหน่อยนะ อันนี้บ้านข้างๆนะ ตอนนี้ก็มีเก้าอี้ปู่เรานั่งประจำ ตอนนี้แดดมันอาจจะออกนิดๆนะทุกคนเห็นปะตอนนี้มันเย็นแล้วอะ คอแห้งทุกคนขอพักขึ้นไปกินน้ำก่อน นี่อันนี้เป็นรั้วนะทุกคนรั้ว ล้อมไปถึงนู่นเลยอันนี้โต๊ะไม้หินอ่อนนะ นี่ที่นอนปู่เรา อันนี้ก็ที่นั่งปู่เรานะทุกคน อันนี้เป็นระเบียงไม่ใช่ระเบียงหรอกเป็นที่ตั้งเอาไว้เฉยๆเนาะ และอันนี้ประตูเข้าบ้านเรานะ ก็จะมีผ้าม่านพวกนี้โต๊ะนี้ก็จะรกหน่อยฝีมือเลย เนี่ยเราก็จะรกนิดนึงอันนี้ก็มีรูปติดเป็นแบบว่าเชนซอแมนนารูโตะเนาะ นี่มีผ้าม่านมีพัดลมมีทีวีมีนาฬิกามีรูปภาพปริญญานะ นี่ตรงนี้ก็จะรกเหมือนเดิมเลยเนี่ยอันนี้ที่นอนปู่เรานะ นอนเสาร์อาทิตย์ นี่โซฟา แล้วทุกคนพักกินน้ำก่อน <laughs> มันขอตั้งไว้ก่อนนะ ขอตั้งก่อนตรงเนี้ย <coughs> อ่ะทุกคนมาละ ถัดไปอันนี้พัดลมบ้านเรานะ ก็มีพัดลมหลายตัวเลย เห็นไหม นี่นะนี่ห้องครัวนะทุกคน นี่ก็จะมีช้อนส้อมที่หุงข้าวไมโครเวฟ ด้วยนะทุกคนเห็นเปล่ามีจานมีที่ล้างจานนะ มีมีด มีเครื่องทำกาแฟ เดี๋ยวทุกคนเราหนีจากตรงนี้ก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นทีวีนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกำแพง ส่วนนี้ห้องนอนปู่เราอีกแล้ว นี่ก็จะประมาณนี้มีเสื้อผ้าที่จริงแล้วเป็น อาจอยของเรา นี่มีกีตาร์อุ้ยร้อน นี่มีลำโพงเอาไว้เปิดเสียงดังลั่นห้อง อันนี้ห้องย่าแล้วนะทุกคน นี่ก็จะมี ประมาณนี้มีตู้เสื้อผ้ามีกระจก ฮัลโหล นี่มีรูป อ้อแสบตา อันนี้มีเก้าอี้มีกล่อง และมีเสื้อผ้า ก็มีเตียงตรงนี้ฟุอ่ะ อุ้ย คนเราจะเล่นไม่ได้ นี่มีพัดลมนะ นี่ทุกคนก็จะมีเป็นเตียงนอนสองเตียงโอะ ตู้บ้าดิ มีรีโมทแอร์ มีแอร์นะทุกคน เปิดที แมงมุมหล่นใส่หัวทุกคน ส่วนนี้ห้องนอนเราเองทุกคนอ่ะมืดนิดนึงนิดนึงนะเปิดไฟให้ นี่ อันนี้มีประตู มีเก๊ะมีตู้เสื้อผ้า แล้วก็อันนี้มีตู้เสื้อผ้าแม่กับพ่อเรานะทุกคน อันนี้มีตู้ใส่โมเดล ก็จะมีโมเดลเพศเพื่ออะไรวะ ช่างมัน <laughs> เพียบ มีกระเป๋า มีคอมทำงานของแม่เรามีหมอนข้าง แล้วก็ฝีมือเองนะ นี่เสื้อผ้า เรา นี่ มีรูปภาพที่วาดเองสวยเปล่า ช่างมันรูปภาพงงๆ มีปลั๊กไฟ นี่ เวลาถ่ายคลิปต้องมีนี่เลย กล้องที่เวลาที่ใส่กล้องนะทุกคนน่ะ ใส่ปุ๊บเป็นประมาณเนี่ย ทุกคนโอ้ก่อน เดี๋ยวเล่นยังไม่ใส่เลยฮะ หาไม่ได้ไม่หาเลย อันนี้รูปภาพเพื่อนเราวาดเนี่ยนะติดบนกระจกเลย ตอนนี้เละไปแล้ว ตรงนี้ก็มีหมวกกันน็อกนะทุกคน ซึ่งแบบว่า ตอนนี้แบบ เดินเหนื่อยเหนื่อยมาก ลืมรีวิวห้องน้ำทุกคนนี่ อันนี้มีสวิตช์ไฟ ก็จะมีเป็นไอ้ตรงเนี้ยเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ มีประตูห้องน้ำเปิดเข้ามา มีอ่างน้ำมีกระจกอันแน่ นี่ แล้วทุกคนก็จะมียางสีฟัน มีเป็นชั้นวางนี้มีชักโครกนะทุกคน นี่ดูมีที่กด มีที่อาบน้ำทุกคนเห็นเปล่า รู้เปล่า ไม่ค่อยรู้หรอกบ้านรกทุกคน ไปกันต่อ ไปรีวิวห้องน้ำห้องเราบ้าง อาจจะปีนยากนิดนึงเพราะว่ามีนี่ อย่างนี้ ตอนนี้เราปีนขึ้นที่นอนนะ ตีลังกาฟาดหางเลยทุกคน มาแล้วนี่เป็นเสื้อผ้านะ ห้องน้ำก็เปิดเข้าไป มืดมาก เปิดไฟก่อน นี่ก็จะมีชักโครกมีที่กดชักโครกก็มีทิชชู่ แล้วก็มีสบู่เขียวอือเลย นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยทุกคน เห็นเปล่า นี่ โอ๊ะ ใครวะ นี่อันนี้ก็จะมีแปรงสีฟัน ประมาณเนี้ยเลยทุกคน ไป คนตัวนี้ปวดฉี่มาก จบเพียงแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย